มาแล้วนะครับ ขบวน รถธรรมดา สองห้าห้า ธนบุรีหลังสวน กำลังจะเลี้ยวเข้าทางสามต้นสำโรงนะครับ รอตามหลังนะครับ รอหลีก มานอนรอที่ต้นสำโรงเช่นเคยนะครับ เนื่องจากช่วงเช้าๆสายๆนะครับ รถจะค่อนข้างหนาแน่นนะครับ พอพ้นเขตช่วงนี้ เข้าเขตช่วงนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างเสียเวลาเยอะ แต่พอพ้นเขต เข้าสู่แถวแถวประจวบชุมพรก็จะทำเวลาคืนได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้อยากให้มีการ แก้เวลาใหม่น่าจะดีกว่าครับ จะได้ไม่กระทบกับผู้โดยสารมากฮะ เข้านางสาวแบบนี้ก็นอนยาวเช่นเคยนะฮะ ไม่ต้องโดนหลีกโดนแซงอีกหลายขบวนนะ
ที่นี่สถานีต้นสำโรงที่นี่สถานีต้นสำโรงขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าห้ารับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวนครับ วันนี้ขบวนรถที่นี่ต้องรอตามหลังขบวนรถธรรมดาที่สองห้าเจ็ด และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่สามที่สถานีต้นสำโรงครับ คาดว่าจะออกจากสถานีต้นสำโรงได้ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ วันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้ต้องรอตามหลังขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าเจ็ด และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่สามที่สถานีต้นสำโรงครับ คาดว่าจะออกจากสถานีต้นสำโรงได้ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางไม่เกินสถานีชุมทางหนองประดุกนะครับ และผู้โดยสารที่เดินทางไม่เกินสถานีชุมทางหนองประดุก ลงสถานีนครปฐมที่รถพระราชวังสนามจันทร์โค้งมะเดื่อคลองบางตาลสถานีชุมทางหนองประดุกนะครับ สามารถเปลี่ยนการเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าเจ็ดได้นะครับ ผู้โดยสารที่เดินทางไม่เกินสถานีชุมทางหนองปลาดุกนะครับลงนครปฐม ขึ้นรถพระวังสนามจันทร์โพมะเดื่อคลองบางตาล สถานีชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เปลี่ยนการเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าเจ็ด ได้นะครับ สถานีต้นสำโรงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขออภัยในความไม่สะดวกแก่ท่านผู้โดยสารมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
อืม ทางสถานีนะครับประกาศให้ผู้โดยสารที่ลงไม่เกินหนองปลาดุกเปลี่ยนรถได้นะ มีผู้โดยสารลงมาหลายคนเลย